โอเคเสร็จเสร็จยัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วโอเค การต้องมือขวา แต่นะโม นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอ เป ปมาเต นี่ก็มาช่วยแล้ว Ja, heute heute ist das gleich.
ยิบยิบ
โย ลูกประจำ เจ็บเจ็บตรง ครับครับครับ
ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ทั้งต่อหน้าและลับหลังจำไม่ได้ก็ดีหรือจำไม่ได้ก็ดี ด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี กับผมอาตมาภาพ ก็ขอ อโหสิกรรมให้กับพวกท่านทั้งหลาย ให้เป็นบาปเป็นเวร เป็นกรรมต่อกัน อันหนึ่ง อาตมาภาพหรือกับผม ได้ล่วงเกินพวกท่านทั้งหลายก็โปรดได้อโหสิกรรมอย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมต่อกันและกัน อะหังกะมามิตุมเหหิปิเมขมิตบัง อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสเวปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสมิจัง Buddha ปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ครับ
เราเรียนแบบที่นี่เด้อญาติโยม การ ฆราวาส หรือว่าอย่างไร ไปฆราวาส
เจ็ด
เจ็ดวัด เปิดธรรม จากมาหอดมาวัดหลวงพ่อซ้อนน้ำท่วม เกือบมันหนีมากกว่าท่าน เกือบ
สมมติสมมติอยู่ก่อนนะ
เกือบ เออเจ็บมันได้ยุ่งพอ ไปหอดหลวงพ่อเออหลวงปู่ มีเนาะ ว่า เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิไปกรุงเทพ
แม่
เพิ่นผัดเป็นโควิด เป็นโควิด
ยกเลิกไป
อย่ามาใกล้ผมเด้ออย่ามาใกล้ผมเด้อว่าซั่น อย่ามาใกล้ว่าซั่น ผมเป็นโควิดผมไปโคราชมาก็เลยเอ่อมัน ปวดเนื้อปวดตัว ก็เลยมาตรวจดูผมเจอสองขีด แต่ผมก็เลยว่าไม่ไปกรุงเทพวันนี้จะต้อนรับคณะหนองบัวพอดีเราสั่งมาเออก็เลยได้โอกาสพอดี
นี่นอนตัวสิไปกับหลวงพ่อสุทัศน์
ก็เริ่มมาได้สาย แต่พอ ผมก็ติดตั้งเข้า ว่ากับพ่อไม่ออกก็ตื่นมานี่ จากแต่ติดอยู่เกาะหันไปฝ่าออกจากพ่อปีไก่น้ำท่วม ปีไก่น้ำท่วมไม่ปีไก่ไปน้ำท่วม แต่ปีนี้อยากติดเกาะมันความกัน มาเลยผมก็บอกก็บอกบอกอย่างไร บอกบอกอย่างไร นะครับ เพราะว่า ต้องฝากมืดมากมืดมากมันจะ บ่สบายหน่อยว่า มันจะไปยังไงเนี่ยแล้วก็กลับมา ไปหกวัดว่ามันเป็นขนบธรรมเนียมนะเป็นประเพณี ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เพิ่น พาเฮ็ดพาทำ คือการไปมาหาสู่กัน การแต่ฆราวาส เฮานี่บ่มีอิหยังกันดอกนะเฮานี่บ่มี อคตินะเฮาบ่มีผิดใจกันนะเฮาบ่มีหยังกันเพราะว่า รู้จักกัน เป็นความบริสุทธิ์ซึ่งกันและกัน ที่มาทำพิธีฆราวาสหรือว่ามากราบมาคารวะนี่ก็หมายถึงความว่า ความสนิท ความคุ้นเคยซึ่งกันและกัน ถ้าเฮาบ่ มาจังซี่ ก็บ่สนิทกัน ก็บ่สนิทกันก็บ่เจอใจกัน นะอันนี้ก็คือหมายความว่าครูบาอาจารย์เป็นพระเห็นพระธรรมมา เป็นขนบเป็นธรรมเนียมประเพณีมานะเท่ากันมาประพฤติปฏิบัตินะ ปีหนึ่ง เท่ากับเห็นเทื่อหนึ่งครั้งหนึ่ง มากราบมาไหว้ มาฟังธรรมของครูบาอาจารย์นะผู้เพิ่น มีบุญมีบารมีนะมาฟังธรรมผู้เพิ่นเพื่อที่จะ ได้ข้อคิดต่างๆเพื่อที่จะไปชำระ จิตใจของเจ้าของเพราะว่าโลกของพวกทุกมือเป็นอีกนะโลกมันมี สิ่งที่จะเฮ็ดให้เกิดความอยาก หลายอย่างนะความอยาก ความอยากของมนุษย์ คืออย่างกิเลสของมนุษย์นะมันมีหลายอย่างนะดังนั้นที่เขาเข้าวัดนะเข้าวัดเป็นว่าให้พึ่งกิเลสนะ เข้าวัดก็เพราะให้ละกิเลส ละจังไดละจังได ละให้ว่างให้ปล่อยนะมันว่าเขามาวัดเนี่ยนะมาวัดแล้วกิเลสสิหมดก็บ่แม่นนะ มาวัดกิเลสสิหมดพระเองคือกัน ว่าเขาเป็นพระหรือว่าเป็นพระอรหันต์ก็เป็นไปบ่ได้ นะ ต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัตินะต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติจึงจะได้ ว่าเป็นพระ เป็นพระเข้ามาแล้วนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสแล้วนะ เป็นพระอรหันต์เป็นพระสุปฏิปันโนก็เป็นไปบ่ได้ นะเราต้องอาศัยการฝึกฝนการประพฤติปฏิบัติอดทนอดกลั้นความเพียรต่างๆตามตามหลักของพระเจ้าที่วางไว้หรือว่าตามหลักของปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา Luangta Maha Boowa นะคือเป็นครูบาอาจารย์นะเพิ่นคอย แนะคอยนำนะแม้ว่าเพิ่นสิจากไปแล้วแต่คำสั่งสอน นะเขาต้องหยิบออกมาชำระจิตใจของเขาญาติโยมก็คือกัน เดี๋ยวนุ่งคือกัน นะนุ่งขาวคำว่าวัดแต่วัดปฏิบัติธรรม แต่ว่าจิตใจแต่ว่าจิตใจนี่ บ่ได้บ่ได้ขาวก็ยังขาวผ้านี่ขาวอยู่ ผ้านี่ขาวอยู่แต่ว่าจิตใจนี่ มันบ่ขาว แต่เลยจะฟอกจังไหนจะชำระจังไหน นะมันอยู่กับจิตใจของเรานะ เปรียบอย่างเช่นนี่ล่ะนะ เขามีสบู่ เขามีสบู่อยู่นี่แต่เขาบ่ชำระร่างกายของเขา พอชำระร่างกายของเขา มันก็บ่สะอาด นะเห็นอยู่สบู่นะ เห็นอยู่สบู่แต่ว่าถ้าบ่มาอาบน้ำบ่มาชำระร่างกายมันก็บ่สะอาด จิตใจมันก็คือกัน แต่ถ้ามีเขาบอกธรรมะ ธรรมะนี่เขาเห็นอยู่ธรรมะเขาอ่านหนังสือธรรมะ อ่านธรรมะแต่ว่าเขาบอกเอามาประพฤติปฏิบัติ เขาบอกมาปฏิบัติมันก็บ่สะอาด มันก็บ่สะอาด มันก็บ่สะอาดมันก็บ่สดใส ดังนั้นนะดังนั้นเราจะต้อง มีอุปกรณ์อุปกรณ์คือธรรมะของพระเจ้า นะหรือว่าคำสอนของครูบาอาจารย์ นะ นะเป็นเครื่องที่จะชำระจิตใจของเราให้สะอาด และผ่องใส นะสบู่ ยาสีฟัน ต่างๆนะเป็นเครื่องชำระร่างกายของเราให้สะอาด ที่จะชำระจิตใจของสะอาดที่เป็นธรรมะของพระเจ้า นะชำระอาจจะชำระกิเลสของเรานั่นแหละนะจะให้มีความอยาก จะมีความโลภจะมีความโกรธจะมีความหลง นะให้มันละนะให้มันละนะเมื่อนี้แต่ละ ได้สักดีเมื่อนั้นแต่ละละไปเรื่อยๆนะพอเป็นว่ากลับไปบ้านเขามาวัดกลับไปบ้านพ่อลูกพ่อหลานพ่อ ผัวพ่อเมียด่าแต่พุทธพึ่ง อันนั้นก็ว่าเป็นบุญนะอันนี้เขาสักวันว่าวัดซื่อๆเขาว่าเป็นซื่อดังนั้นพ่อขังมาก็ขอให้ ชำระ อยู่วัดพร้อม ชำระอยู่บ้านพร้อม นะชำระอยู่วัดพร้อมชำระอยู่บ้านพร้อม มันจะคอยจะ เป็นที่ สบายอกสบายใจ ผู้เห็นก็สบายใจผู้เข้าปฏิบัติเขาก็สบายสบายใจนะนั่นขอขอฝากท่านในเรื่องทั้งหลายนะ เห็นธรรมะนะเห็นชำระจิตใจของเขาธรรมะที่เป็นว่ายิ่งนะ ของพระมาตินะเป็น เปรียบเสมือน นะเป็นเสมือน สิ่งที่จะฟอกชำระจิตใจศรัทธาญาติโยม นะให้สะอาดให้ใสบริสุทธิ์เสมอนะนั่นแหละเราก็จะต้อง เอาหลักธรรมของเพิ่นไปประพฤติปฏิบัติต่อไปนะก็มีเพียงแค่นี้ละที่บอกให้ศรัทธาญาติทั้งหลายได้รับฟังนะ ขอในช่วงนี้ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์แล้วก็ตลอดทั้งบุญบารมีของหลวงพ่อพระบาทหลวงปู่จงปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จทุกท่านทุกตนทุกคน
หลวงพ่อปัจจัยเท่าไหร่ จะได้ญาติโยมจะได้พึ่งบุญเหมือนสามหรือสอง
สาม
สามสามหมื่นเจ้าค่ะอนุโมทนา
สาธุ
นะปัจจัยดีมากจะเสียไปสอบดีๆเหมือนเดิม
สาธุ ไปบุญบารมีหลวงพ่อนี่แหละ
ขอเขาจีดีเพราะนั้นเราไม่ได้ไม่ได้ไปใช้ดอก มากกับไปมากกับไปมากกับไปเออ
เดี๋ยวจะขออนุโมทนาแล้ว
เดี๋ยวข้าวข้าวหลวงพ่อมากินนะเดี๋ยว ข้าวมันของพ่อ
นี่ของใคร
ของทอง
ของผม
เอา
ยังอยู่ไม่ได้ไปนานแล้ว ตัวเตี้ยตัวเตี้ยมันอยู่ที่วัดมหาชัยจังหวัดกุหลาบไม่ไป
สำนักงานอยู่นี่เนี่ย
ใช่
สำนักงานอยู่นี่สำนักงานอยู่นี่
มีแต่หมอตัวเดียว ของน้ำตาก็เข้า
มีน้ำปลา มีข้าวสารด้วย
เอาสารด้วย เออมาเป็นเรื่องที่หนัก ใช่ เอาแค่
เข้าไปเลยจ้า เข้าไป ทุกคนค่ะทุกท่านเลยนะคะ นี่ไปเลย เอาพานด้วยค่ะ
ยกทั้งพานเลย
หลวงพ่อได้เยอะ หลวงพ่อได้ ให้ไปฝากศิษย์หลวงพ่อ
ไม่ ลองเป็น ระดับ บาท
เออ
ถ่ายรูปไหม
อยากให้ของ
เดี๋ยว
อยากให้พรเหรออ๋ออยากให้พร
เอาพรเอาพรทั้งวัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภะวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยว เดี๋ยวจับก็ได้ จับไป ของใช้รถ